สวัสดีครับ การที่ผม แนะนำแชร์เทคนิค ในการแต่งเพลง และทฤษฎี ลงสู่โลกออนไลน์ต่างๆนั้นก็คือมันเป็นความสุข มันถือว่าเป็นการสร้างอาชีพชนิดหนึ่งครับ ผมก็มันถ้านักแต่งเพลง มีอาชีพมีรายได้กันเราก็ดีใจเป็นสาขาเดียวกันครับ ก็คือแชร์เทคนิคออกไป เทคนิคผมจะทำเพลงเยอะๆครับทำให้เข้ากัน พยายามให้มันเข้ากัน ก็คือเป็นงานเศรษฐศาสตร์ชนิดหนึ่งครับ ผมอยาก ให้อาชีพ แต่งเพลงเนี่ยให้เขาอยู่ได้เพื่อนๆอาชีพเดียวกัน ขอบคุณนะครับก็ยังไงก็จะพยายาม แชร์เทคนิคออกไปให้หมดแล้วครับให้ทุกอย่าง ให้เพื่อนๆร่วมอาชีพ แต่งเพลง แบบไม่ร้องหรือร้องด้วยแต่งด้วยก็ได้ครับขอให้มีรายได้อยู่ได้อยู่ โอเคครับขอบคุณมากนะครับ ถ้ายังไงก็ ถามผมได้ที่คอมเมนต์นะครับ ตามโลกออนไลน์ต่างๆทั้งสีฟ้าสีแดงอะไรเงี้ยครับ โอเคครับเจอกันครับสวัสดีครับ